The Spook's Secret ตอนความลับของหมอผี บทที่สิบสองการเข้าทรง ยิ่งผมลงใต้ไปนานเท่าไหร่อากาศก็ยิ่งหนาวมากขึ้นเท่านั้น สายฝนค่อยๆเปลี่ยนเป็นหิมะอย่างช้าๆผมเหนื่อยและอยากจะตรงไปที่บ้านของหมอผีเลยแต่ผมสัญญากับอลิสไว้แล้วว่าจะไปเยี่ยมเธอก่อน และผมก็อยากจะรักษาสัญญาด้วย เมื่อไปถึงฟาร์มมัววิลฟ้าก็มืดพอดี ลมหยุดพัดและท้องฟ้าก็แจ่มใส พระจันทร์ลอยเด่นขึ้นเหนือท้องฟ้าหิมะที่ปกคลุมอยู่ทำให้ทุกอย่างดูสว่างกว่าปกติไกลจากบ้านออกไปผืนทะเลสาบสีดำสะท้อนแสงดาวราวกับกระจก ตัวฟาร์มนั้นมืดสนิทในฤดูหนาวชาวไร่ส่วนมากในมณฑลนี้มักจะเข้านอนเร็วผมจึงไม่ได้แปลกใจอะไรนักผมหวังว่าอลิสน่าจะรู้ว่าผมกำลังมาและออกมาพบผมผมปีนรั้วก่อนจะเดินข้ามทุ่งหญ้าแล้วตรงไปยังกลุ่มอาคารที่ชำรุดทรุดโทรมโรงปศุสัตว์ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าผม ผมได้ยินเสียงผิดปกติบางอย่างจึงหยุดอยู่หน้าประตูที่เปิดอยู่มีใครบางคนกำลังร้องไห้ พอผมก้าวเข้าไปในประตูพวกสัตว์ที่อยู่ข้างในก็พากันหดกายหลบอย่างหวาดกลัวกลิ่นเหม็นฉุนโชยมาปะทะจมูกผมทันทีมันไม่ใช่กลิ่นอุ่นๆของฝูงสัตว์ทั่วไปที่มีสุขภาพดีแต่เป็นกลิ่นหืนๆเอียนๆราวกับว่าพวกมันกำลังป่วย ดูเหมือนทุกอย่างจะเลวร้ายลงนับตั้งแต่ผมมาที่นี่คราวก่อน ตอนนั้นเองที่ผมรู้สึกตัวว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองผมอยู่ ทางด้านซ้ายมือของผมนั้นคุณเฮิร์สกำลังนั่งก้มหน้าอยู่บนเก้าอี้รีดนมวัวโดยมีแสงจันทร์ส่องทาบอยู่ลางๆชายชราผู้นั้นกำลังน้ำตาไหลอาบแก้มเขาเงยหน้าขึ้นมองผมด้วยสีหน้าเศร้าโศกผมถอยหลังไปหนึ่งก้าวในขณะที่เขาลุกขึ้นยืน ออกไปนะข้าอยากอยู่คนเดียวเขาร้องแล้วชูกำปั้นมาที่ผมในขณะที่ร่างของเขาโงนเงียนไปทั้งตัวผมตกใจและหงุดหงิดเขามักจะเป็นคนสุภาพอ่อนโยนเสมอและไม่เคยใช้คำพูดรุนแรงกับผมหรืออลิสเลยแต่ตอนนี้เขาดูสิ้นหวังและหมดกำลังใจผมจึงเดินแยกออกมาโดยก้มหัวลงต่ำ ผมสงสารเขาเหลือเกินมอร์แกนทำตัวแย่มากกับเขาไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเขาถึงได้อารมณ์เสียและเศร้าสร้อยอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรแต่คิดว่าควรจะพูดกับอลิสถึงเรื่องนี้ ผมเดินต่อไปจนกระทั่งถึงสนามหญ้าหน้าบ้าน ตัวบ้านยังคงมืดสนิทอยู่ผมไม่แน่ใจว่าจะต้องทำอะไรต่ออลิสจะต้องกำลังหลับสบายอยู่แน่ๆจึงไม่รู้ว่าผมมาผมรออยู่ชั่วครู่จนกระทั่งหายใจออกมาเป็นควันท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บ ผมเดินไปที่ประตูหลังบ้านแล้วเคาะสองครั้ง ผมไม่อยากจะเคาะซ้ำหลังจากผ่านไปสองสามนาที ประตูก็เปิดออกช้าๆจนดังเอียดแล้วมิสซิสเฮิร์ตก็ยื่นหน้าออกมาก่อนจะพยายามปรับสายตาให้เข้ากับแสงจันทร์ ผมอยากคุยกับอลิสครับผมบอกเธอ เข้ามาเข้ามาเธอเชื้อเชิญเสียงของเธอแหบพร่าและอ่อนแรงมากผมจึงก้าวเข้าไปในโถงทางเดินเล็กๆหลังจากยิ้มและขอบคุณเธออย่างสุภาพแล้วผมก็กระเทาะหิมะจากรองเท้าบูทเท่าที่จะทำได้ ข้างหน้าผมมีประตูอยู่สองบาน บานทางขวามือปิดอยู่แต่บานที่เป็นห้องของมอร์แกนถูกเปิดแง้มเอาไว้ทำให้ผมเห็นแสงเทียนส่องวับแวมอยู่ข้างใน เข้าไปสิเธอกล่าวแล้วชี้ไปที่ห้องนั้น ผมลังเลอยู่ชั่วครู่พลางสงสัยว่าอลิสเข้าไปทำอะไรอยู่ในห้องของมอร์แกนแต่ผมก็เข้าไป อากาศในห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นไขมันสัตว์และด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ผมสังเกตเห็นเทียนไขสีดำแท่งหนาเป็นสิ่งแรกมันเสียบอยู่บนเชิงเทียนทองเหลืองอันใหญ่เทียนเล่มนั้นตั้งอยู่กลางโต๊ะไม้ยาวโดยมีเก้าอี้สองตัวตั้งอยู่ปลายโต๊ะ ผมคิดว่าจะได้เจออลิสแต่ผมคิดผิดถนัด ร่างที่นั่งอยู่ตรงปลายโต๊ะซึ่งกำลังหันหน้าเข้าหาเทียนเล่มนั้นสวมหมวกผ้าอยู่เมื่อเขาหันมาผมก็เห็นเคราและรอยยิ้มแบบเยาะๆมอร์แกนนั่นเองสัญชาตญาณบอกผมทันทีว่าให้วิ่งแต่ผมก็ได้ยินเสียงสองเสียงดังอยู่ข้างหลัง เสียงแรกเป็นเสียงปิดประตูดังปั้ง ตามมาด้วยเสียงสลักประตูอันหนาหน้าต่างที่อยู่ตรงหน้าผมมีผ้าม่านผืนหนาสีดำปิดเอาไว้ ไม่มีประตูบานอื่นอีกเลยผมถูกขังอยู่ในห้องพร้อมกับมอร์แกนเสียแล้ว ผมมองไปรอบๆพลางก้มมองพื้นกระเบื้องหินข้างล่างก่อนจะไล่ไปจนถึงเก้าอี้ว่างที่ตั้งรออยู่อากาศในห้องนี้หนาวจนผมสั่น ผมสังเกตเห็นเตาผิงอยู่ในห้องนี้ด้วยแต่ข้างในเหลือแต่เศษขี้เถ้าสีเทาเท่านั้น นั่งลงสิทอม มอร์แกนกล่าว เรามีเรื่องต้องคุยกันเยอะเลย ผมไม่ขยับเขาจึงชี้ไปยังเก้าอี้ตัวที่อยู่ตรงข้ามเขา ผมมาที่นี่เพื่อคุยกับอลิสผมบอกเขาอลิสไปแล้ว มอร์แกนตอบเธอไปได้สามวันแล้วไปแล้วไปที่ไหนกันผมถาม เธอไม่ได้บอกไว้นี่อลิสไม่ใช่คนที่พูดมากสักเท่าไหร่หรอกเธอไม่ได้พูดด้วยซ้ำว่าจะไป ทอมครั้งก่อนเจ้าเข้ามาในห้องนี้กับยายเด็กคนนั้นโดยไม่ได้รับเชิญแต่เราจะลืมเรื่องนั้นซะเพราะตอนนี้ข้ายินดีต้อนรับเจ้าข้าจะพูดอีกครั้งนะนั่งลงสิ ผมนั่งลงอย่างอึดอัดแต่มือซ้ายก็จับไม้เท้าเอาไว้จนแน่นเขารู้ได้อย่างไรว่าเราเข้ามาในห้องนี้ผมเป็นห่วงอลิสจริงๆเธอจะไปที่ไหนได้ ผมเงยหน้าขึ้นแล้วประสานสายตากับมอร์แกน ทันใดนั้นเองเขาก็ดึงหมวกผ้าออกพร้อมกับยิ้มซึ่งเผยให้เห็นเส้นผมอันยุ่งเหยิงของเขาดูเหมือนว่าครั้งนี้จะเป็นสีเทามากกว่าครั้งที่แล้วเสียอีก แสงเทียนส่องให้เห็นใบหน้าอันขรุขระของเขาอีกทั้งยังทำให้ตีนกาที่มีดูลึกลงไปอีก ข้าจะเอาไวน์ให้เจ้านะเขากล่าว ผมไม่ดื่มไวน์ผมตอบเขา แต่ต้องกินชีสแน่ๆเขากล่าวแล้วยิ้มเยาะ ผมไม่ได้ตอบแล้วสีหน้าเขาก็ดูจริงจังมากขึ้น ทันใดนั้นเองเขาก็โน้มตัวมาข้างหน้าห่อปากแล้วเป่าออกมาอย่างแรง จนทำให้เปลวเทียนสั่นไหวและดับลงในที่สุด ทิ้งห้องให้จมลงสู่ความมืดมิดในขณะที่กลิ่นไขมันสัตว์รุนแรงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็เหลือเพียงเจ้าข้าแล้วก็ความมืดแล้วมอร์แกนกล่าวเจ้าทนได้ไหมเจ้าเหมาะจะเป็นศิษย์ของข้าหรือเปล่า คำพูดนี้เป็นแบบเดียวกับที่หมอผีพูดกับผมในห้องใต้ดินที่บ้านผีสิงในฮอชออันเป็นสถานที่ซึ่งเขารับผมเป็นศิษย์ในวันแรก เขาทำแบบนี้เพื่อทดสอบว่าผมเหมาะที่จะเป็นหมอผีหรือไม่ ข้าพนันได้เลยว่าตอนที่เจ้าลงบันไดไปยังห้องใต้ดินครั้งแรกเขาต้องนั่งอยู่ตรงมุมห้องและลุกขึ้นยืนตอนที่เจ้าเข้าไปใกล้แน่ มอร์แกนพูดต่อ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าข้าหรือศิษย์อื่นๆอีกยี่สิบสามสิบคนเรื่องแบบนี้ใครก็เดาได้ แต่แก่โง่เอ้ยไม่น่าแปลกหรอกที่ไม่มีใครอยู่กับเขาได้นาน คุณเองก็อยู่กับเขาทั้งสามปีนี่ผมเอ่ยขึ้นท่ามกลางความมืด พูดได้แล้วเหรอทอมดี มอร์แกนพูด ข้ารู้ว่าเขาจะต้องพูดถึงข้าแน่ๆเขาพูดในเรื่องดีบ้างไหม ก็ไม่เชิง ข้าไม่แปลกใจเลย แล้วเขาบอกเจ้าหรือเปล่าว่าทำไมข้าถึงเลิกฝึกเป็นหมอผี ตอนนี้สายตาของผมปรับเข้ากับความมืดได้แล้วผมจึงเริ่มมองเห็นศีรษะของเขาที่กำลังหันมามองผมอยู่จากอีกฟากหนึ่งของโต๊ะ ผมควรจะบอกเขาเรื่องที่หมอผีบอกว่าเขาขาดวินัยและไม่เหมาะสมกับงานนี้แต่ผมกลับตัดสินใจที่จะถามคำถามสองสามข้อของผมเองแทน คุณต้องการอะไรจากผมแล้วทำไมต้องลงสลักประตูด้วย ผมถาม เจ้าจะได้วิ่งหนีไม่ได้อีกไง มอร์แกนตอบเจ้าจะได้หมดทางเลือกและอยู่เผชิญหน้ากับสิ่งที่ข้าจะให้เจ้าดูยังไงล่ะ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเป็นหมอผีฝึกหัดที่ใช้ได้นี่แต่จงรู้เอาไว้ด้วยว่าอาจารย์ของเจ้าไม่ได้ปลาบปลื้มอะไรนัก ฉะนั้นนี่จึงเป็นบทเรียนแรกในการฝึกครั้งใหม่ของเจ้าอีกหน่อยเจ้าจะต้องจัดการกับคนตาย ข้ากำลังจะเสริมบทเรียนให้เจ้าเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆเสียด้วย ทำไมคุณถึงอยากจะทำแบบนั้นผมถามอย่างท้าทาย คุณเกเกอรี่กำลังสอนสิ่งที่ผมจำเป็นต้องรู้อยู่แล้ว เรื่องสำคัญต้องมาก่อนสิทอม มอร์แกนตอบ เรามาพูดเรื่องวิญญาณกันก่อนดีกว่าเจ้ารู้เรื่องพวกนี้ดีแค่ไหน ผมตัดสินใจว่าจะลองตามใจเขาดูบางทีถ้าผมปล่อยให้เขาพูดในสิ่งที่เขาต้องการออกมาจนหมดผมอาจจะได้กลับบ้านก็ได้ วิญญาณส่วนใหญ่จะผูกพันกับกระดูกของตัวเองส่วนผู้อื่นๆนั้นจะผูกพันกับสถานที่ที่พวกเขาทรมานหรือถูกฆ่าอย่างทารุณตอนยังมีชีวิตอยู่วิญญาณพวกนี้จะไม่สามารถไปไหนตามที่ต้องการได้ ดีมากทอม มอร์แกนกล่าวด้วยหางเสียงประชดประชัน ข้าพนันได้เลยว่าเจ้าจะต้องเขียนมันไว้ในบันทึกของเจ้าแน่เหมือนกับศิษย์ตัวน้อยที่แสนดีเอาละต่อไปนี้คือสิ่งที่เจ้าแก่โง่นั่นจะไม่มีวันสอนเจ้า เขาจะไม่กล่าวถึงเรื่องนี้แน่เพราะเขาไม่ชอบที่จะคิดถึงมัน นี่คือคำถามสำคัญ วิญญาณที่ตายแล้วจะไปไหนข้าไม่ได้หมายถึงวิญญาณหรือผู้ที่ถูกสะกดหรอกนะ ข้าหมายถึงวิญญาณอื่นๆเป็นส่วนใหญ่วิญญาณแบบพ่อของเจ้านะ การเอ่ยถึงพ่อทำให้ผมนั่งหลังตรงขึ้นมาทันทีผมจ้องเขม็งไปที่เขา คุณรู้อะไรเกี่ยวกับพ่อผมผมถามเขาอย่างกราดเกรี้ยว คุณรู้ได้ยังไงว่าเขาตายแล้ว ข้ารู้ทุกอย่างทอมข้ารู้ทุกอย่างข้ามีพลังแบบที่อาจารย์ของเจ้าไม่มีเจ้ายังไม่ได้ตอบคำถามข้าเลยนะคนเราตายแล้วไปไหนกัน ในโบสถ์บอกเอาไว้ว่าสวรรค์นรกเพอร์กาทอรีหรือไม่ก็ลิมโบผมตอบ ผมไม่แน่ใจนักและคุณเกเกอรี่ก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้แต่ผมเชื่อว่าวิญญาณจะยังคงอยู่หลังจากตายไปแล้ว เพอร์กาทอรีคือสถานที่สำหรับให้วิญญาณอยู่ชำระบาปจนกว่าจะสะอาดพอที่จะขึ้นสวรรค์ส่วนลิมโบนั้นยังคงเป็นปริศนา บาทหลวงบางรูปเชื่อว่าคนที่ไม่ได้ล้างบาปต้องไปที่นั่นมันเป็นสถานที่สำหรับวิญญาณที่ไม่ได้ชั่วร้ายจริงๆแต่ความผิดที่มีทำให้ไม่สามารถไปสวรรค์ได้ พวกคนในโบสถ์จะรู้อะไร มอร์แกนกล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน นี่เป็นเรื่องเดียวที่ข้ากับตาแก่เกเกอรี่เห็นเหมือนกันแต่เจ้ารู้ไหมทอมสถานที่ทั้งสี่ที่เจ้าพูดมานะลิมโบคือที่ที่เป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับคนอย่างข้ามันมาจากคำภาษาลาตินลิมบัตซึ่งแปลว่าขอบหรือชายฝั่ง ไม่ว่าวิญญาณจะไปที่ไหนวิญญาณส่วนใหญ่จะต้องผ่านไปที่ลิมโบก่อนมันหมายถึงสุดขอบของโลกแห่งนี้แต่วิญญาณบางดวงก็ไปถึงที่นั่นได้ยากโดยเฉพาะดวงที่อ่อนแอหวาดกลัวและดวงที่ยังติดอยู่กับบาปวิญญาณเหล่านี้จะต้องกลับมาสู่โลกแห่งนี้กลายเป็นผีและรวมกลุ่มอยู่กับสัมภเวสีที่ยังติดค้างอยู่วิญญาณพวกนี้ควบคุมง่ายที่สุดแต่ถึงจะเป็นวิญญาณที่ดีและเข้มแข็งก็ยังต้องกระเสือกกระสนเลยนะการจะฝ่าเข้าไปในลิมโบไม่ใช่เรื่องง่ายๆจุดนี้เองที่ทำให้ข้าใช้พลังเพื่อเข้าถึงวิญญาณที่ข้าเลือกได้ ข้าสั่งให้มันทำตามที่ข้าต้องการและถ้าจำเป็นข้าก็จะทรมานมัน ชีวิตที่วิญญาณพวกนี้เคยมีสูญสลายไปหมดแล้วแต่เรายังมีชีวิตอยู่และใช้ประโยชน์จากมันได้ เราใช้งานมันได้ ข้าอยากได้สิ่งที่เกเกอรี่เอาไป ข้าอยากได้บ้านที่ชิเพนเดนของเขาโดยเฉพาะห้องสมุดใหญ่ที่เก็บความรู้เอาไว้มากมายห้องนั้นและยังมีของอย่างอื่นอีกมันสำคัญมากเพราะเป็นของที่เขาขโมยไปจากข้า มันคือคัมภีร์ที่บันทึกเวทมนต์กับพิธีกรรมเอาไว้เจ้าจะต้องช่วยเอามันมาให้ข้าและเจ้าจะได้รับการสอนจากข้าเป็นการตอบแทนข้าจะฝึกให้เจ้าเองข้าจะสอนเจ้าในสิ่งที่เขาไม่มีวันคาดถึงข้าจะให้พลังที่แท้จริงกับเจ้า ผมไม่ได้อยากให้คุณสอนซะหน่อยผมตอบกลับผมมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ดีอยู่แล้ว เจ้าคิดว่าเจ้ามีทางเลือกเหรอ มอร์แกนกล่าวเสียงของเขาเยือกเย็นและคุกคาม ข้าคิดว่าถึงเวลาที่ข้าจะแสดงให้เจ้าดูแล้วว่าข้าทำอะไรได้บ้าง เอาละเพื่อความปลอดภัยของเจ้าเองข้าอยากให้เจ้านั่งนิ่งๆแล้วตั้งใจฟังไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามลุกออกจากเก้าอี้นี้เด็ดขาด ในห้องเงียบสนิทผมจึงทำตามที่เขาบอกก็จะให้ผมทำอะไรได้อีกล่ะประตูล็อกอยู่และเขาก็ตัวใหญ่และแข็งแรงกว่าผมผมอาจจะใช้ไม้เท้าสู้เขาได้ก็จริงแต่มันก็ไม่ได้รับประกันว่าผมจะชนะสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้คือทำตามเขาไปก่อนจนกว่าผมจะสามารถออกไปจากที่นี่และกลับไปหาหมอผีได้ มีเสียงเบาๆดังแว่วออกมาจากความมืดเสียงนั้นดังกรอบแกรบปอบแปะเหมือนมีหนูกำลังวิ่งอยู่บนพื้นกระดานแต่ที่นี่ไม่มีพื้นกระดานมีแต่พื้นหินแข็งๆ ผมรู้สึกว่าในห้องเริ่มหนาวลง มันเป็นสัญญาณเตือนว่ามีบางอย่างกำลังคลืบคลานเข้ามา ทันใดนั้นเองก็มีเสียงระฆังดังมาจากที่ไหนสักแห่ง มันเป็นเสียงกังวานและโหยหวนราวกับมีใครกำลังร้องขอชีวิต เสียงนั้นดังจนโต๊ะสะเทือนผมรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่ส่งผ่านพื้นกระเบื้องมายังใต้เท้าผม เสียงระฆังดังทั้งหมดเก้าครั้งและค่อยๆเบาลงตามลำดับ ตามมาด้วยเสียงเคาะโต๊ะดังสนั่นสามครั้งติดกัน ผมมองเห็นร่างมอร์แกนดูเหมือนเขาจะไม่ได้ขยับเลย เกิดเสียงเคาะขึ้นอีกครั้งครั้งนี้ดังกว่าเดิมมาก จนทำให้เชิงเทียนแท่งหนาล้มลงก่อนจะกลิ้งไปบนโต๊ะแล้วตกกระแทกพื้น ท่ามกลางความมืดมิดในห้องผมสูดลมหายใจแรงขึ้น สิ่งที่ผมได้ยินมีเพียงเสียงหัวใจเต้นรัวของตัวเองเท่านั้นความเย็นจะเยือกแปลกๆเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆแล้วมอร์แกนก็พูดฝ่าความมืดขึ้นมาว่า น้องสาวข้าจงนิ่งแล้วฟังข้าให้ดี เขาสั่งจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงน้ำหยดปอแปะราวกับว่ามีรูรั่วบนเพดาน ถัดจากนั้นก็มีเสียงตอบ ดูเหมือนว่าเสียงนั้นจะมาจากปากมอร์แกนซึ่งผมมองเห็นเพียงรูปศีรษะของเขาเท่านั้นผมสาบานได้เลยว่ากรามของเขาขยับอยู่แต่เสียงที่ได้ยินกลับเป็นเสียงของหญิงสาวซึ่งไม่มีทางเป็นเสียงดัดแหลมจากปากของมอร์แกน ปล่อยข้าไปให้ข้าอยู่อย่างเป็นสุขเสียที เสียงนั้นโอดครวญ เสียงหยดน้ำดังขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับมีเสียงลุยน้ำราวกับมีแอ่งน้ำอยู่บนโต๊ะข้างหน้าผม จงเชื่อฟังข้าแล้วข้าจะให้เจ้าได้อยู่อย่างเป็นสุขมอร์แกนร้องตอบข้าต้องการจะพูดกับคนคนหนึ่งพาเขามาที่นี่แล้วเจ้าจะกลับไปยังที่ของเจ้าได้มีเด็กผู้ชายอยู่ในห้องนี้กับข้าด้วยเจ้าเห็นเขาไหม ใช่ข้าเห็นเขา เสียงหญิงสาวผู้นั้นตอบเขาเพิ่งจะสูญเสียบางคนไปข้าสัมผัสความเศร้าของเขาได้ เด็กคนนี้ชื่อโทมัสวาดมอร์แกนกล่าว เขาเสียใจเรื่องพ่อจงพาดวงวิญญาณของพ่อเขามาหาเราเดี๋ยวนี้ ความเย็นเริ่มลดลงแล้วเสียงหยดน้ำก็หายไป ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากำลังได้ยินอะไรมอร์แกนกำลังจะเรียกวิญญาณพ่อมาที่นี่จริงๆเหรอเนี่ยผมรู้สึกโกรธมาก เจ้าไม่อยากจะคุยกับเขาอีกสักครั้งเหรอมอร์แกนถามข้าเคยคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าพี่ชายเจ้าทุกคนมาดูใจและบอกลาเขาทันเวลาขาดแต่เจ้าเท่านั้นแถมเจ้ายังไม่ได้ไปงานศพเขาด้วยเขาเสียใจเรื่องนี้มากเสียใจมากจริงๆตอนนี้เจ้าทั้งคู่มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันแล้วนะ ผมนิ่งอึ้งไปทันทีมอร์แกนรู้ได้อย่างไรว่าเกิดอะไรขึ้นเว้นเสียแต่เขาจะติดต่อกับวิญญาณพ่อได้จริง มันไม่ใช่ความผิดผมนะผมตอบอย่างหงุดหงิด ผมไม่ได้รับจดหมายทันเวลาต่างหาก ถ้างั้นตอนนี้เจ้าก็มีโอกาสที่จะบอกเขาเองแล้วล่ะ อากาศเริ่มหนาวขึ้นอีกครั้งจากนั้นก็มีเสียงพูดกับผมดังมาจากอีกฟากหนึ่งของโต๊ะ ปากของมอร์แกนขยับเหมือนเคยแต่ผมก็ต้องตกใจ คราวนี้เสียงที่ออกมาจากปากเขาเป็นเสียงของพ่อไม่ผิดแน่ไม่มีใครสามารถเลียนเสียงคนอื่นได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นพ่อกำลังนั่งประจันหน้ากับผมอยู่อีกฟากหนึ่งของโต๊ะจริงๆหรือนี่ มืดจัง พ่อร้องข้ามองไม่เห็นมือตัวเองเลยขอแสงเทียนให้ข้าหน่อยเถิดขอแสงให้ข้าหน่อยข้าจะได้รู้สึกปลอดภัย ผมรู้สึกไม่ดีเมื่อคิดว่าพ่อต้องอยู่อย่างอ้างว้างและหวาดกลัวในความมืดเช่นนี้ผมพยายามร้องออกมาเพื่อให้กำลังใจเขาแต่มอร์แกนก็ชิงพูดเสียก่อน เจ้าจะปลอดภัยได้ยังไง เขากล่าวเสียงของเขามีพลังทุ้มลึกและมีอำนาจ คนบาปอย่างเจ้าจะไปสู่แสงสว่างได้ยังไงคนบาปที่ทำงานแม้แต่ในวันของพระเจ้า โอ้ ยกโทษให้ข้าด้วยยกโทษให้ข้าด้วยเถิดพ่อลองคร่ำครวญ ข้าเป็นชาวนาข้าลำบากลำบนทำงานตั้งแต่หนุ่มจนแก่วันวันหนึ่งไม่เคยมีเวลาพอเลยเพราะข้ามีครอบครัวต้องรับผิดชอบแต่ข้าก็จ่ายภาษีโบสถ์ทุกครั้งข้าไม่เคยเอาสมบัติของโบสถ์ไปเลยข้าเชื่อมั่นในพระองค์ตลอดมาและข้าก็สอนให้ลูกๆรู้ผิดชอบชั่วดีข้าทำทุกอย่างเท่าที่คนเป็นพ่อควรจะทำแล้ว ตอนนี้ลูกชายคนหนึ่งของเจ้าอยู่ที่นี่แล้ว มอร์แกนกล่าวเจ้าอยากจะคุยกับเขาเป็นครั้งสุดท้ายไหม ครับครับได้โปรดขอให้ข้าได้พูดกับเขาด้วยแจ็คหรือเปล่า ข้ามีเรื่องที่ควรจะพูดกับเขาตอนที่ยังมีชีวิตข้าอยากพูดเรื่องพวกนั้นตอนนี้ ไม่ใช่ มอร์แกนตอบแจ็คไม่ได้อยู่ที่นี่แต่เป็นทอมลูกชายคนสุดท้องของเจ้า ทอมทอมเจ้าอยู่ที่นี่เหรอเป็นเจ้าจริงๆใช่ไหม ผมเองครับพ่อผมเอง ผมลองตอบด้วยความรู้สึกกระอักกระอ่วนผมทนไม่ได้เมื่อรู้ว่าพ่อต้องทนทรมานอยู่ในความมืดมิดแบบนี้เขาทำอะไรลงไปหรือถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ผมขอโทษครับที่ไม่ได้กลับบ้านทันเวลาผมขอโทษที่ไม่ได้ไปงานศพพ่อจดหมายมาถึงผมช้าเกินไปถ้าพ่อมีเรื่องอะไรจะบอกแจ็คพ่อบอกผมก็ได้ผมจะบอกเขาเอง ผมกล่าวก่อนที่น้ำตาจะไหลพราก บอกแจ็คด้วยนะลูกว่าพ่อขอโทษเรื่องฟาร์มพ่อขอโทษที่ไม่ได้มอบให้เขาทั้งหมดเขาเป็นลูกชายคนโตนี่เป็นสิทธิ์ของเขาแต่พ่อต้องฟังแม่บอกเขาด้วยว่าพ่อขอโทษที่ต้องเหลือห้องนั้นไว้ให้ลูก ขณะนี้น้ำตาไหลพรากลงอาบแก้มผมแล้วผมตกใจมากที่ได้ยินว่าพ่อกับแม่มีความเห็นไม่ตรงกันเรื่องห้องนั้นผมอยากจะสัญญากับพ่อว่าจะทำให้เรื่องมันถูกต้องเสียด้วยการยกห้องนั้นให้กับแจ็คแต่ผมก็ทำไม่ได้เพราะต้องทำตามความต้องการของแม่ผมต้องคุยกับแม่ก่อนเป็นอันดับแรกแต่ผมก็พยายามจะทำให้พ่อรู้สึกดีขึ้นผมทำได้ดีที่สุดแค่นี้ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับพ่อทุกอย่างจะเรียบร้อยผมจะคุยกับแจ็คเรื่องนี้เองมันไม่สร้างปัญหาในครอบครัวเราแน่ครับไม่แน่ๆพ่อไม่ต้องเป็นห่วงทุกอย่างจะเรียบร้อย เจ้าเป็นเด็กดีทอมพ่อกล่าวเสียงของเขาเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มใจ เด็กดีเหรอ มอร์แกนพูดแทรกเขาไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแน่นี่คือลูกชายที่เจ้ามอบให้หมอผีนะเจ้ามีลูกชายถึงเจ็ดคนแต่ไม่เคยมอบให้โบสถ์เลยแม้แต่คนเดียว โอ้ข้าขอโทษข้าขอโทษพ่อร้องออกมาอย่างตระหนก แต่ไม่มีลูกข้าคนไหนอยากเดินสายนี้พวกเขาไม่อยากเป็นบาทหลวงข้าพยายามหางานที่ดีให้กับพวกเขาแต่ละคนและเมื่อถึงทีของลูกชายคนสุดท้องของข้าแม่เขาอยากให้เขาฝึกเป็นหมอผี ข้าค้านเรื่องนี้จนเราทะเลาะกันอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่สุดท้ายข้าก็ยอมเพราะข้ารักเธอและไม่อยากค้านกับสิ่งที่เธอทุ่มเทลงไปแล้วยกโทษให้ข้าด้วยเธอข้าอ่อนแอและปล่อยให้ความรักทางโลกมีความสำคัญกว่าพระเจ้า แต่เจ้าก็ทำไปแล้ว มอร์แกนพูดเสียงดัง ไม่มีการให้อภัยสำหรับคนอย่างเจ้าตอนนี้เจ้าจะต้องทรมานอย่างเจ็บปวดอยู่ในนรกเจ้ารู้สึกถึงเปลวไฟที่เผาร่างเจ้าอยู่ไหมล่ะเจ้ารู้สึกว่ามันร้อนขึ้นไหม ไม่นะพระเจ้าได้โปรดเธอได้โปรดข้าเจ็บปวดจนทนไม่ไหวแล้วปล่อยข้าไปเถิดจะให้ข้าทำอะไรก็ได้อะไรก็ได้ทั้งนั้น ผมลุกพรวดขึ้นยืนด้วยความโกรธจัดมอร์แกนกำลังทรมานพ่อเขากำลังทำให้พ่อเชื่อว่ากำลังอยู่ในนรกทำให้เขาเจ็บปวดและทรมานอย่างแสนสาหัสผมจะปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ อย่าไปฟังเขานะพ่อผมตะโกนไม่มีไฟอะไรทั้งนั้นไม่มีความเจ็บปวดอะไรทั้งสิ้นไปสู่สุคติซะไปสู่สุคตินะพ่อไปยังดินแดนแห่งแสงสว่างดินแดนแห่งแสงสว่าง ผมก้าวยาวๆสี่ก้าวไปทางด้านซ้ายมือของโต๊ะแล้วเหวี่ยงไม้เท้าเต็มแรงไปยังร่างที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นมอร์แกน เขาล้มลงโดยไม่ร้องอะไรออกมาเลย ก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงเก้าอี้ล้มลงฟาดพื้น ผมดึงตลับจุดไฟกับเทียนไขออกมาจากกระเป๋าอย่างรวดเร็ว ไม่กี่อึดใจผมก็จุดเทียนก่อนจะยกมันขึ้นแล้วมองไปรอบๆเก้าอี้ตัวนั้นล้มอยู่ข้างๆโดยมีเสื้อคลุมสีดำคลุมทับอยู่แต่ไม่มีร่องรอยของมอร์แกนเลย ผมลองใช้ไม้เท้าทิ่มดูแต่สิ่งที่อยู่ภายใต้เสื้อคลุมตัวนั้นกลับมีแต่ความว่างเปล่าเขาหายวับไปกับอากาศเลยหรือนี่ ผมเหลือบมองไปบนโต๊ะเนื้อไม้แห้งราวกับกระดูกและไม่มีร่องรอยของน้ำที่ดูเหมือนจะหยดเป็นแอ่งอยู่ก่อนหน้านี้เลยทว่าตรงตำแหน่งที่เชิงเทียนเคยตั้งอยู่นั้นมีซองจดหมายสีดำวางอยู่ฉบับหนึ่ง ผมวางเทียนลงบนขอบโต๊ะแล้วเอื้อมมือไปหยิบจดหมายฉบับนั้นขึ้นมามันปิดผนึกเอาไว้โดยบนซองเขียนเอาไว้ว่า ถึงลูกศิษย์คนใหม่ของข้าทอมวาด ผมฉีกซองจดหมายออกแล้วคลี่ตัวจดหมายข้างในออกมาดู เอาละเจ้าคงเห็นแล้วสินะว่าข้าทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่ข้าทำไปนั้นข้าสามารถทำได้อีกเท่าที่ข้าต้องการ ข้าขังพ่อของเจ้าไว้ในลิมโบแล้วข้าจึงเข้าถึงตัวเขาได้ทุกครั้งที่ต้องการและทำให้เขาเชื่อในสิ่งที่ข้าพูดได้ทุกเรื่องความเจ็บปวดที่ข้าจะให้เขามันไม่มีขีดจำกัดหรอกนะ ถ้าเจ้าอยากช่วยเขาก็จงทำตามที่ข้าสั่ง ข้อแรก ข้าต้องการของจากบ้านของเกเกอรี่มันอยู่ในโต๊ะเขียนหนังสือที่ล็อกไว้ในห้องใต้หลังคาในนั้นมีกล่องไม้และในกล่องมีคัมภีร์ที่บันทึกเวทมนต์อันทรงพลังกับพิธีกรรมเอาไว้ มันมีปกหนังสีเขียวและมีดาวห้าแฉกสีเงินติดอยู่ที่ปกหน้ามันเป็นของข้าเอามันมาให้ข้าซะ ข้อสองห้ามพูดเรื่องนี้กับใครทั้งสิ้น และข้อสามเจ้าจะต้องยอมเป็นศิษย์ข้าโดยรับใช้ข้าเป็นเวลาห้าปีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่เช่นนั้นพ่อของเจ้าจะต้องทรมาน หากเจ้ารับข้อเสนอนี้จงทุบโต๊ะดังๆสามครั้งประตูไม่ได้ล็อกไม่ว่าเจ้าจะตัดสินใจอย่างไรเจ้าก็ออกไปได้การตัดสินใจเป็นของเจ้าแล้ว มอร์แกนกอ ผมทนไม่ได้เมื่อนึกถึงภาพวิญญาณของพ่อกำลังโดนทรมานแต่ผมก็ไม่อยากเป็นลูกศิษย์มอร์แกนเหมือนกันผมรู้สึกกระอักกระอ่วนใจที่ต้องทุบโต๊ะมอร์แกนอาจจะกำลังคิดว่าผมตกลงทำตามที่เขาต้องการและไม่ทรมานพ่อในตอนนี้ผมจะต้องรีบกลับไปปรึกษาหมอผีโดยเร็วที่สุดเขาต้องรู้แน่ๆว่าควรจะทำอย่างไร ผมทุบโต๊ะสามครั้งก่อนจะกลั้นหายใจแล้วรอฟัง ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาเลย ในห้องเงียบสงัดผมลองผลักประตูดู น่าแปลกที่มันเปิดออกอย่างง่ายดาย ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยจึงเดินกลับไปที่โต๊ะหยิบตลับจุดไฟขึ้นมาจากนั้นก็เป่าเทียนแล้วเก็บของทั้งสองอย่างเข้ากระเป๋า เมื่อพร้อมผมก็กำไม้เท้าแน่นก่อนจะเดินออกจากห้องและออกจากบ้านหลังนี้ไป ผมแปลกใจมากข้างนอกฟ้าสว่างจ้าแสงแดดส่องสะท้อนบนผิวหิมะเป็นประกายพระอาทิตย์ต้องขึ้นมาอย่างน้อยสองชั่วโมงแล้วแน่ๆผมรู้สึกเหมือนช่วงเวลาที่อยู่กับมอร์แกนจะผ่านไปเพียงสิบห้านาทีเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเวลากลับผ่านไปถึงสิบห้าชั่วโมง ผมไม่รู้จะอธิบายเรื่องนี้อย่างไรหมอผีเคยบอกว่ามอร์แกนเป็นคนอันตรายก็จริงแต่เขาไม่ได้บอกว่ามอร์แกนทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยคนคนนี้เป็นจอมขมังเวทที่ทรงพลังจริงๆพลังเวทมนต์ที่เขามีทำให้ผมตัวสั่น และไม่อยากเผชิญหน้ากับเขาอีกเลย ไม่กี่นาทีต่อมาผมก็ย่ำพื้นหิมะหนาไปอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนจะเดินขึ้นเนินตรงไปยังบ้านของหมอผี